น้าแจ่มอินฟลูดังค่ะ โดนฉกปาเต๊ะมูลค่าเฉียด 6 ล้านค่ะ พร้อมกับลั่นว่าจะจ่าย 1 ล้านเลยนะสำหรับคนที่ช่วยล่าโจรในเยอรมันค่ะ เพิ่งจะทำข่าวเตือนภัยไปเมื่อวันก่อนนะคะ ในยุโรปเนี่ยประเด็นการโจรกรรมเนี่ยแหละค่ะ ที่มีคนไทยตกเป็นเหยื่อ ซ้ำนะคะ เราก็ชี้เป้าไปด้วยว่ามีประเทศอะไรบ้าง เมืองอะไรบ้าง แล้วมันมักจะเกิดเหตุกับนักท่องเที่ยวบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะชาวเอเชียเนี่ยแหละค่ะล่าสุดเกิดเหตุอีกแล้วค่ะ ในยุโรปเหมือนกันเลย อันนี้ที่ประเทศเยอรมันนะคะ โดยนายภฤศ สิทธิสารค่ะ หรือที่รู้จักกันในนามน้าแจ่มค่ะ อินฟลูดังนะคะ เจ้าของอู่รถชื่อดังอย่าง AZC ค่ะ ที่ Facebook ของน้าแจ่มนะคะ เช้าวันนี้เลยนะคะ เวลาตีหนึ่งเนี่ยตามเวลาประเทศไทยค่ะ โพสต์คลิปเตือนค่ะ ระบุว่าเตือนภัยและขอความช่วยเหลือ ใครอยู่เยอรมันบ้าง ผมโดนกระชากขโมยนาฬิกาบริเวณแถวโบสถ์เซนต์พอล เมืองแฟรงก์เฟิร์ต โจรเยอรมันเนี่ยได้ปาเต๊ะไป ซื้อมาราคาร่วม 6 ล้านบาทไทย กระชากค่ะแล้วก็วิ่งหนีไปเลย ผมไม่สามารถตามได้ทัน ใครพอจะมีช่องทางช่วยแนะนำหรือกระจายข่าวทีครับ ผมต้องขึ้นเครื่องแล้ว แจ้งตำรวจไปก็ดูไม่ค่อยจะเข้าใจ อันนี้นะคุณผู้ชม นอกเรื่องนิดนึงจากหลายเคสนะที่เคยทำข่าวมา เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารอะไรอย่างเดียวหรอก เพียงแต่ว่ากว่าจะตามกันกว่าจะขยับทำอะไรต่ออะไร จนมันไปไหนต่อไหนแล้วค่ะ มีเคสหนึ่งคนไทยเนี่ยแหละเดินเรื่องเองสืบเองตามแท็กเองนะ เคยนำเสนอข่าวไปแล้ว ตามเองเร็วกว่าตำรวจอีก ไม่รู้คนไทยจะต้องมาตกเป็นเหยื่ออีกมากเท่าไหร่นะคะสำหรับเคสนี้นะเขาก็ให้ข้อความเพิ่มเติมนะคะ บอกว่าคนร้ายเนี่ยแกล้งมาคุยพอผมเริ่มรู้ตัวจะหนีมันกระชากไปเลย ผมลงรูปคนร้ายแล้วก็นาฬิกาไว้ แต่ของผมเนี่ยสายสีเทา ใครอยู่ถิ่นนี้หรือรู้จักตำรวจหรือช่องทาง ผมมีรางวัลให้1 ล้านบาทไทยครับ สำหรับคนที่ช่วยตามนะคะ จากนั้นนะคะผู้เสียหายเขาก็ให้เบอร์ติดต่อเอาไว้เสร็จสรรพค่ะเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กเอาไว้ค่ะว่านี่หรือประเทศพัฒนาแล้วแฮชแท็กขนาดเดินระวังตัวตลอด แค่เผลอแยกตัวไปซื้อกระเป๋าไม่ถึง 5 นาทีเลย ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือแล้วก็กำลังใจนะครับ ระวังตัวตลอดแต่จังหวะเผลอแป๊บเดียวจริงๆ ท่ามกลางคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจมากมาย แล้วก็แสดงความห่วงใยเนี่ย top comment นะคะแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าปกติของโจรยุโรปครับนะ คนเอเชียเนี่ยโดนเหยียดชิงทรัพย์ทำร้ายประจำซึ่งคอมเมนต์นี้ก็มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาตอบจำนวนมากเลยค่ะ อาทิเช่น ฝรั่งเจ้าของประเทศก็โดนค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าชาติไหน วันนี้ก็เพิ่งมีน้องคนไทยที่เขามีแฟนที่นี่ แฟนเขาอ่ะโดนปล้นกลางวันแสกๆเลยแล้วก็อีกคนก็เข้ามาตอบค่ะบอกว่าใช่ครับมันเล็งไว้แล้วมีทุกยุคทุกสมัยนี่นะแกคงเคยไปรอบแรกก็โดนแล้วพวกยุคเก่าๆก็โดนอาจจะไม่หนักเท่าหรือพอๆกันมีทั้งหลอกขายของหลอกการพนันเพียบเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะก็มาบอกว่าไม่เกี่ยวหรอกค่ะไม่ใช่ยุโรปทุกคนจะเหยียดฝรั่งเองก็โดนตอนนี้เยอรมันคนอพยพมันเยอะมากเพราะว่าภาวะสงครามเราไม่รู้เลยว่าใครเจ้าของประเทศใครเป็นพวกอพยพ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าเคยเรียนอยู่เยอรมันนะพวกโจรหลายครั้งเนี่ยที่เจอคนอพยพมาจากยุโรปตะวันออกบ้างแต่ช่วงนี้เยอะหน่อย อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเคยเรียนที่เยอรมันเหมือนกันถ้าเมืองใหญ่ๆก็โจรเยอะหน่อยเพราะผู้อพยพเยอะถ้าเมืองเล็กเคยวางกระเป๋าตังเอาไว้มีตังข้างในพอควรเลยทิ้งไว้ก็ไม่หายนะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าคนเยอรมันด้วยกันนั่งในร้านอาหารยังโดนเข้ามาลากกระเป๋าเลยค่ะอ้าวนะภาษาอะไรกันนักท่องเที่ยวนะคะนอกจากนี้นะคะมันมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจค่ะแตกต่างออกไปมาแชร์ประสบการณ์ค่ะบอกว่าไม่อยากจะตัดกำลังใจนะคะ แต่ยากมากเลยค่ะรถเราอะโดนทุบกล้องจับได้มีลายนิ้วมือผ่านมาครึ่งปีแล้วค่ะไม่มีอะไรคืบหน้าเลยตอนนี้ยุโรปอันตรายมากๆค่ะร้านนาฬิกาก็เล่าให้ฟังว่าลูกค้าเขา2คนก็โดนปล้นให้ปลดนาฬิกาเหมือนกันค่ะในเมืองเลยขอให้โชคดีนะคะพี่หนูอยู่แฟรงก์เฟิร์ตถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะคะ